ห้าสี่สามสองคุณแป้งครับภาพรวมหลังจากเดินทางมาที่มองโกเลียเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะก็แป้งมาถึงเมื่อวานนะคะวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง นะคะก็อากาศก็หนาวแต่จริงๆ วันนี้เรามาดูการซ้อมที่ National Stadium นะคะของอุลานบาตอร์นะคะด้วยด้วยพื้นหญ้าเทียมเนื่องจากตอนแข่งต้องใช้หญ้าเทียม ก็ถือว่าเด็กๆก็ แป้งก็ก็เริ่มเล่นเข้าขากันมากขึ้นนะคะแล้วก็มีสัมพันธภาพในทีมกันสูงขึ้นนะคะอย่าลืมว่าเราไม่ได้เก็บตัวน้องๆเหล่านี้มาก่อนเลย ซึ่งก็ถ้าเทียบกับทีมอื่นก็อาจจะยากลำบากนะแต่ก็ น้องก็เริ่มเริ่มมามีสัมพันธภาพ เริ่มร่วมฝึกซ้อมด้วยกันนะคะมี ซ้อมทั้งในสนามและนอกสนามก็มีการ ทำให้คุ้นเคยรู้จักกัน เพราะว่าแป้งเชื่อว่าฟุตบอลมันเป็นเกมทีมเวิร์กนะคะทั้งกายใจฝีมือนะคะแล้วก็กำลังในหัวใจของแต่ละคนด้วยนะคะก็เชื่อว่าจะพยายามทำให้ดีที่สุดนะถามว่าถ้าดูจาก ranking เนี่ยของไทยเราอาจจะดู ranking สูงกว่า แต่อย่าลืมนะคะว่าหลายประเทศก็อาจจะแข่งน้อยกว่าเรานะคะอย่างมองโกเลียเองเขาก็เตรียมพร้อมเต็มที่อย่างที่ทราบว่าเขามีศูนย์หน้าตัวเอกที่เล่นอยู่ในลีกยุโรปนะคะหรือแม้กระทั่งทางสปปลาวเองเราประมาทไม่ได้เลย เพราะว่าชุดนี้เป็นชุดที่เขาเตรียมมานานแล้วเพื่อที่จะนำเข้าชุดใหญ่นะคะรวมทั้งมาเลเซียเองก็ก็มุ่งมั่นที่จะ เอาชนะทีมเรานะคะแป้งก็เชื่อว่าเราทุกคนนะคะแป้งพูดแทนนะคะสตาฟโค้ชนะคะแล้วก็ น้องๆนักกีฬาทุกคนนะคะ ก็ตั้งใจอยากจะเก็บสามแต้มในทุกแมตช์เพราะอย่างที่ทราบเลยว่าถ้าได้ที่หนึ่งในสาย เจ ก็แน่นอนเราก็เข้าไปรอบต่อไปที่อุซเบกิสถานนะคะทุกคนอยากเข้ารอบแล้วก็ตั้งใจจริงนะคะอาจจะไม่ได้ตัวที่สำเร็จสมบูรณ์สมปรารถนาทุกคนนะคะแต่ก็ในสภาวะที่ มีเรื่องโควิดในสภาวะที่ยังมีไทยลีกที่เปิดการแข่งขันอยู่เนี่ยนะคะเราได้มาขนาดนี้นะคะก็ น้องๆทุกคนก็เชื่อว่าแป้งคิดว่าเขาก็ต้องดันตัวเองขึ้นมา นักเตะหลายคนสมัยก่อนก็อาจจะไม่เคยได้รับโอกาส มาวันนี้หลายคนยังไม่เคยติดตัวทีมชาติ มาติดวันนี้ แป้งคิดว่าแรงผลักดันภายใน รวมทั้งสตาฟโค้ชทุกคนทั้งโค้ชโย่งโค้ชโชค แล้วก็ทีมโค้ชจากสมาคม แล้วก็เจ้าหน้าที่สมาคมฟุตบอลเอง ก็คงจะมองเห็นแววตา แล้วก็ความตั้งใจที่มุ่งมั่นของน้องๆทุกคนนะคะ ว่าเราก็มีจุดหมายเดียวกันทุกคน ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณสื่อมวลชนสายกีฬาทุกท่านนะคะ ขอบคุณแฟนบอลชาวไทยนะคะ ที่แป้งอยากจะให้รอชมพวกเรานะคะ แป้งไม่ทราบว่าพวกเราจะทำได้ดีแค่ไหนนะคะ แต่ว่าตั้งใจอย่างที่สุดนะคะ ไม่ว่าอากาศจะหนาวเย็น ฝุ่นอากาศจะเบาบางไงนะคะ แต่ว่าเรา สู้ไม่ถอยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
โอเคครับครับ
ชุดนี้เข้าไป รอบ ใช่ใช่
เอาตึงหน่อยเออไอ้เบนโอ้โห อ่ะ โอ้โห
ที่ออกฟอร์ดเข้ามาสัตว์อย่างเดียว มาสัตว์ปั๊มปั๊ม
ทำไม่ได้
เบน you โอเคไหมโบนัส three million บาท
ไม่ได้ต้องการ give you to him. ก็เรามี same goal นะคะ จุดหมายเดียวกันนะคะค่ะโยกค่ะ โยกโชคค่ะเชิญค่ะ เชิญค่ะน้องๆเชิญค่ะเชิญเชิญน้องน้องเข้ามาเลยค่ะ ก็ไม่ได้หนาวเท่าไหร่นะคะ ร้อนแล้วนะพอใกล้แข่งนะ ไม่ค่ะก็ไม่มีอะไรพูดก็ชื่นชมนะคะว่าน้องๆทุกคนก็ปรับตัวได้ดี แล้วก็รักกันช่วยเหลือกันนะคะ ซึ่งพี่ว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ กีฬาฟุตบอลเป็นกีฬาทีมเวิร์กนะคะ เล่นกันเป็นทีมใช่ไหมคะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย good teamwork แล้วก็แต่ละคนก็เชื่อว่าจะสามารถผลักดัน individual skill รวมทั้งผสมกับทีมเวิร์กก็น่าจะได้ผลที่ดีนะคะ อย่าลืมนะคะว่าทุกทีมนะคะ มองโกเลีย ลาว มาเลเซียรอเราอยู่ Everyone wait for us. I don't know why. Maybe afraid of gun. The captain. Time to fight. โอเคค่ะ เชิญค่ะค่ะ
โอเคนะวันนี้ก็ขอบคุณมาก
ทั้งหมดแถวตรงทำความเคารพ ครับทั้งหมดเลิกแถว
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยทำไมเมื่อวานเบาวันนี้ดังเลยอ่ะ